แซ่บ
สำบายดีครับพี่น้อง พบพ้อกันยามแลงคือเก่าพี่น้อง โอ้ย บ่าวเสียงบ่าวเตอเนาะ หมดเมืองมัน
หมดเมืองมัน
เฮ็ดหยังกินบ่าวเตอ
ถังแบนเลยนี่
ตำครก
เอ้า
ตำมั่ว ตำมั่ว
ตำมั่วครับมื้อนี้ ตำมั่ว หาเบิ่งเด้อพี่น้อง
ครบอายุเลยเหรอนี่
ครบอายุเลย
ป๊า
99 เม็ด
ฮะ
99 เม็ด
99 เม็ดสองคนน่ะ
เออ มันจะกินได้บ่
ก็แม่นสามคนกับอันผู้ถ่ายนี่มัน 150 เลย โอ้ย ตายห่า ตายห่า
เอาละมึงดู
เอาได้การแล้วพี่น้อง
บ่ได้กินแล้วเสียใจเลย
ทั้งหมากหุ่งทั้งหมากถั่ว ป๊าดโต บ่ขี้เหี้ยกันมื้อนี้แหละ กูเบิ่งแล้ว
บ่ลงท้อง โอ้ย กินแล้วต้องลงท้องเลย
โอ้ ฮะ
กินแล้วต้องลงท้องครับ
คันบ่ลงท้องนี่ไปหาหมอ
ครับ
เออ แปลว่าคนนั้นบ่ได้กิน
พ่อใหญ่สู้ครับ แซ่บนี่ เบิ่งพ่อใหญ่สู้นี่นะ
สู้หยัง
เออ พ่อใหญ่สู้รถ เนี่ยแซ่บอยู่นี่นะครับ ใส่หลายแซ่บ
เอาน้ำตาลครึ่งถุง หำ
น้ำตาล
น้ำตาลครึ่งถุง
ใส่อีก
โอ้ย ถ่ายนะบ่ทัน เอา เออ โอ้ย
เอาทัพพี
ทัพพี เอาจอง จอง โอ้ ผมเอาได้นะ น้ำฟ้าน่ะ เออ
ตอดตาเนาะ เอา ไม่ เอ้า บ่เอาบ่ตำเถอะ
เดี๋ยว บีบมะนาวก่อน บีบมะนาวก่อน
บ่ต้องบีบนะมันนะ <laughs> มันบ่ไหวแล้วเนี่ย เอาซุมื้อเดียวนี่
เอานะ ใส่เหรอ
เออ น้ำมันพืชเหรอ เออ เดี๋ยว มันบ่ใส่จังใส่ อ๋อ สูตรนี้ใส่น้ำมันพืชพร้อมบ่
แม่น
มันจังมัน มันจัง
เออ คักแล้ว คักแล้ว เดี๋ยวเจ้าเฮ็ด เออ
เจ้าเฮ็ดเบิ่งเด้อ คักเด้อพี่น้องเอ้ย
เอาไป พระธิดาเนี่ย
เออ
พระบิดา
เออ
พี่น้องเลย
ตำบักถั่ว ตำบักแตง ข้าวปุ้นเด้
ข้าวปุ้น
มื้อเช้า
เออ ข้าวปุ้นเด้
ตำถาด ตำถาดเหรอ ตำถาดครับ
เออ เอาไปล้างมาไหมถาดน่ะ โอ้ นี่นี่นี่ นี่ถาด
ใส่แล้ว
บ่วงเขาเด้ ล้างมาไหม
ใส่บ่วง
มันมีครบอันเดียวอยู่พุ่น
ครบแล้ว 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 เอาเก่าแล้ว
นะอยู่นะ กะละมังมีซ้อนอยู่นะ ข้างล่างน่ะ
เอามานี่ เอาไปมานี่นะ
บ่เอามาเพิ่มสี่ห้าอัน เอามา
เดี๋ยว เอาน้ำกามาสักหน่อยนะ
เออ เสียมาดูแลนะ
เอาน้ำบ่
น้ำกานะ น้ำกาต้ม
โอ้ น้ำกาต้ม น้ำร้อน น้ำร้อน
น้ำอุ่น
ปลาเป็น ป๊าด มันบ่ได้น้อยเลย อัน ในบรรดาแต่กินนำทีมงานมานี่ <laughs> มื้อนี้เลยเด้อ
นี่มันเนี่ย
มะฮุ่งนี่มะฮุ่งลักแม่นเหรอ <laughs> ได้ยินข่าวว่าไปเอาของฮะ
ดัง
<laughs> ของผู้ใหญ่บ้าน โอ้ย ก็จะว่าเปลี่ยนผู้ใหญ่บ้านแล้วบ่เป็นเตอ ผู้ใหญ่บ้านใหม่เพิ่นบ่ว่าเตอเสียง เสียง ผู้ใหญ่บ้านใหม่เพิ่นว่าบ่ว่าเตอ
ครับ
มะฮุ่งเหี่ยก็บ่เป็นเตอ
ครับ ครับ
เออ
เอาอย่างนั้น
เออ
พอแล้ว
ได้การเบิ่งตอนทีแล้วพี่น้อง
ซิม
ซิมเนาะ
ซิมเนาะ
ซิมแม่ ซิมแม่ ตัวซิมเนาะ เป็นจังได๋ เออ เดี๋ยวใจเย็น
โอ้ย ทุกอย่าง 3 บาทเอาเบิดหั่น เอาเลย
ปลาแดก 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 เอาปลาแดกมาเนี่ย
เออ ปลาแดกมา เบิดเหรอ
ปลาแดกเบิด โอ้ เค็ม
เอ้า ครึ่งขวดเลยบ่ครับ
เฮ้ย พระธิดา
พระธิดา ปลาแดกพระธิดา
อันนี้ ซิม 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 ซิม
มันเค็มนะ สีแห้งโพด
เค็มนะ
มึงขูดแต่จะขูดปานอันนี้ เบิดเลยเนาะ
เอาเลยเลย
อ้า วางขี้ดินนี่บัดนี้
บ่
ก็ได้มาแล้วแล้ว อ๋อ โถ่ อุ้ย มันจะขูดแฮงไร
เอาซ้อนไป
เอาไปเลย
เฮ้ย เฮ้ย สุดยอดเลยบ่าวเสียงเอ้ย หมด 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 เอานำไป นำไป นำบ่าวเสียงฮะ เป็นมอญเนาะนี่ สาวมอญเนาะ
โอ้
เอ้ย สุดยอดเลย ปันมอญ สาวมอญนะ
เอาโคมุมหอยดู ตามทุ่งกันนะ
เอาไปโหย
เอาโหย เอา
ของแท้มานี่ แซ่บแน่นอน
โอ้ย เฮ้ย
บ่วงอยู่อ่ะ
บ่ บ่วงมึงเฮือย่างไปเถอะ
เดี๋ยวสิเอาหด สิไปเอาอันนั้นเด้ มันก็พักยอดเลยก็
ผักบุ้งบ่มีพี่น้องเอ้ย เพิ่นบอก ผู้ใดก็คุยแต่ว่าผักบุ้งหลาย
จัดงามๆ เลยแม่ จัดกันเลย โอ้ย
บ่วงน้ำปูมันตำทีหลังมันแหละ เอามาห่อแม่ ห่อ
แจ็คไว้นี่ก่อน เอาไปเลย
นี่เป็นเดี๋ยวเลยผักบุ้งเขา
หมดแล้ว
เอาเบิดเลย
เอาเลย
เกิดบ่ทัน
เกิดบ่ทัน
ตำหุ่งกับมือเนาะ ตำหุ่งก็เกิดบ่ทัน
เป็นหุ่งรักเหรอหุ่งเลย
เขาบ่เฮ็ดบ่อกบไว้แล้วผักบุ้งถิ่มไว้
ตัวนี้บ่มีน้ำเลยพี่น้อย
ฮะ
ไฟแช็กตัวนี้บ่มีเลย มึงเบิ่งแม่
เอามันก็บ่ได้เลย บริษัทเลยมาไทยอยู่ ไทยอยู่
เอาส้มตัดบัว ว่าจะซื้อไฟแช็กบ่มีน้ำ ส้มตัด
อ่ะ ปิดคลิปเลย ครับ ปิดคลิปเลย
ปิดคลิป เอาเสียงปิดคลิปนะ
แซ่บครับพี่น้อง
ส้มตัด เดี๋ยวไปส้มตัดก่อน
จะดีไปแซกอันนึงเด้อ
อ่ะ คลิปนี้ไปซ้ำนี่แหละเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง เริ่มดนตรีกันละ
ไปแซกตอนกูจะมึงเบิ่งเนาะ
ขอบคุณมาก สวัสดีครับผม
พี่น้องเอ้ย คลิปหน้า